อดีตเคยมีจระเข้ที่ออกอาละวาดไล่กินคนมาแล้ว โดยไม่ต้องอาศัยน้ำท่วมเมืองแต่อย่างใด จระเข้ที่ว่ามีชื่อเรียกกันจนคุ้นหูคนไทยจนถึงปัจจุบัน พวกมันก็คือ ไอ้ด่าง จระเข้ที่ชื่อไอ้ด่าง มีอยู่สองตัวด้วยกัน ตัวแรกคือไอ้ด่างเกยชัย ส่วนอีกตัวคือไอ้ด่างคลองบางมุด ซึ่งทั้งสองตัวเป็นจระเข้กินคนที่อาละวาดสร้างความหวาดผวาให้กับคนในยุคนั้น หลายคนอาจสับสนระหว่างไอ้ด่างเกยชัยกับไอ้ด่างคลองบางมุด เพราะจระเข้สองตัวนี้แม้จะมีชื่อเรียกไอ้ด่างเหมือนกัน แต่พวกมันมีชื่อเสียงกันคนละยุคสมัย ไอ้ด่างเกยชัยนั้นถือว่าเป็นจระเข้กินคนรุ่นพี่ เพราะมีเรื่องราวและประวัติการปรากฏตัวอาละวาดกินคนที่แม่น้ำน่าน ในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า บ้านเกยชัย จังหวัดนครสวรรค์ สำหรับชื่อฉายาของไอ้ด่างเกยชัยนั้น เพราะปลายจมูกของมันมีดวงด่างสีขาวเป็นจุดเด่น แต่ไอ้ด่างเกยชัยก็สิ้นชีพด้วยหอกของหมอจระเข้สองคน และหัวของมันถูกตัดเก็บไว้ ว่ากันว่ามีความใหญ่ถึงขนาดหัวถึงหาง สามารถนอนขวางลำน้ำจากฝั่งหนึ่งไปจนถึงฝั่งหนึ่งได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงดังบันทึก ก็หมายความว่า ไอ้ด่างเกยชัยมีความยาวลำตัว เก้าถึงสิบ เมตรเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายที่เรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัย ซึ่งมีบันทึกอยู่ในสมุดของพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อคราวที่เสด็จไปตรวจราชการที่เมืองเหนือ ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยไว้เพียงแค่สองบรรทัด มีใจความว่าที่มีศีรษะของจระเข้ใหญ่ เป็นจระเข้กินคน ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นจระเข้เจ้า มีพญาคนหนึ่ง ได้นำศีรษะจระเข้เข้ากรุงเทพ และได้ขายต่อให้ชาวต่างชาติ เป็นอันจบสำหรับเรื่องราวของศีรษะจระเข้ใหญ่ สำหรับบันทึกของพระยาดำรงราชานุภาพ สามารถสืบค้นได้ที่หอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรี แต่เรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัย มักจะมีคนจำสับสนกับไอ้ด่างคลองบางมุด จระเข้น้ำเค็ม และเคยอาละวาดกินคนเช่นเดียวกัน แต่คนละสถานที่ เพราะไอ้ด่างตัวที่สองนี้อาละวาดกินผู้คนที่คลองบางมุด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเรื่องราวของไอ้ด่างคลองบางมุดนี้ โด่งดังจนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ไทยถึงสองครั้งเลย โดยครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในชื่อว่า ไอ้ด่างเกยชัย นำแสดงโดยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ครั้งที่สอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในชื่อว่า โคตรเพชฌฆาต นำแสดงโดย ชาติชายงามสรร ส่วนไอ้ด่างคลองบางมุดที่ปรากฏเป็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ ในปลายเดือนตุลา พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นเรื่องราวชวนสยองขวัญเกี่ยวกับจระเข้ยักษ์กินคน และไอ้ด่างตัวที่สองนี่ล่ะ ที่มีเรื่องราวที่บันทึกไว้เป็นหลักฐานข้อมูลค่อนข้างชัดเจน รวมถึงมีภาพข่าวตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ในยุคสมัยนั้น ย้อนกลับไปเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ปลายเดือนตุลาคม ได้ปรากฏข่าวที่สร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับคนในยุคสมัยนั้น โดยเฉพาะชาวบ้านคลองบางมุด บ้านหนองไก่ปิ้ง ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เกี่ยวกับจระเข้ที่ออกอาละวาดกินคนไปหลายคน และเริ่มเป็นข่าวสะเทือนขวัญยิ่งขึ้น เมื่อนายอุดม ชาวบ้านตำบลนาขา ลงไปอาบน้ำในคลอง ถูกจระเข้คาบไปกินต่อหน้าต่อตาชาวบ้านนับสิบ และอีกสองสามวันต่อมา ก็ถึงคิวของนายอิน ชาวเขมร บ้านเดิมอยู่จังหวัดตราด มาตั้งรกรากที่คลองบางมุด ได้นำเรือเล็กไปตัดจาก เพื่อจะมาทำเป็นหลังคาบ้าน ขณะยืนตัดกิ่งจากอยู่ในเรือ จระเข้ยักษ์ก็พุ่งตัวขึ้นมาบนเรือของนายอิน และคาบขาของนายอินตกลงไปในน้ำ แม้นายอินจะพยายามดิ้นและเกาะแคมเรือ เรียกร้องให้ภรรยาซึ่งอยู่บนฝั่งช่วย เธอก็พยายามกระพุ้งน้ำและส่งเสียงไล่ แต่ไม่เป็นผล จระเข้ยักษ์ได้คาบนายอินลงไปใต้น้ำต่อหน้าต่อตา รุ่งขึ้นศพของนายอินลอยขึ้นมา พบว่าถูกกินเฉพาะส่วนท้อง เช่นเดียวกับศพของนายอุดม นับจากนั้นการไล่ล่าเริ่มขึ้น จระเข้กินคนก็เริ่มขึ้น โดยทีมแรกเป็นกลุ่มของสิบตำรวจเอกบุญโชติและครูสมพงษ์ซึ่งเป็นเพื่อนกับนายอิน ถึงกับลาออกจากราชการเพื่อออกล่าจระเข้ล้างแค้นแทนเพื่อน โดยร่วมกับนายแดงเจ้าของโรงสี แต่การล่าไม่ประสบความสำเร็จ แถมนายแดงเกือบต้องเอาชีวิตมาทิ้งด้วยคมเขี้ยวของจระเข้ยักษ์ เมื่อเรือของนายแดงที่ทำหน้าที่คั้นท้ายเรือพลิกคว่ำก็โดนจระเข้เข้าโจมตี แต่รอดมาได้เพราะทีมระดมยิงเข้าใส่จระเข้ที่กำลังจะพุ่งเข้าหานายแดงที่กำลังลอยคออยู่ในน้ำ เพราะจระเข้โผล่ขึ้นมาจนเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีสีดำทั้งลำตัวและส่วนหัว ยกเว้นที่คอเท่านั้นที่มีสีขาวคาดอยู่ จึงเป็นที่มาของชื่อไอ้ด่างนั่นเอง จากเหตุการณ์ในวันนั้น ข่าวของไอ้ด่างจระเข้ยักษ์กินคนก็โด่งดัง จึงมีคำสั่งให้ตำรวจพลร่มเสือดำสองนาย จากค่ายนเรศวรหัวหิน รวมกับชาวบ้านและคณะของสิบตำรวจเอกบุญโชค โดยการตีวงล้อมโอบอ้อมตั้งแต่ปากอ่าวตะโกและคลองบางมุดเข้าหากัน การติดตามค้นหาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งตอนเย็น ไอ้ด่างก็ปรากฏตัวขึ้น เรือของสิบตำรวจเอกบุญโชคและครูสมพงษ์ซึ่งพบเห็น จึงได้บอกให้คนคันท้ายเรือชื่อนายหนืดเร่งพายเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะได้ยิงในระยะหวังผล แต่นายหนืดกลับกลัวจนพายเรือไม่ได้ ทำให้พลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย แต่ในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านสองคนก็ผวากับไอ้ด่างอีกครั้ง เมื่อมันโผล่มาระหว่างเรือทั้งสองลำของชาวบ้าน และเรื่องที่ทำให้ครูสมพงษ์ได้อาสาออกไปนั่งห้างพร้อมกับปืนไรเฟิลโดยใช้สุนัขผูกไว้บนแพเพื่อล่อไอ้ด่าง เช่นเดียวกับชุดไล่ล่าของตำรวจ ซึ่งก็คว้าน้ำเหลว นอกจากนั้นยังมีชายคนหนึ่งที่ชื่อ นายมหัด ชาวตำบลเขาสง อำเภอท่าชนะ เป็นพรานจระเข้ใช้วิธีลุยเดี่ยวลงเรือเล็กไปล่าไอ้ด่าง โดยพรานจระเข้รายนี้บอกว่าเขาเคยล่าจระเข้ด้วยหอกประจำตัวมาแล้วถึง สิบห้า ตัว แต่แม้จะมีการออกไล่ล่าไอ้ด่างทุกวัน ก็ไม่มีใครสามารถไล่ล่าจระเข้กินคนตัวนี้ได้ จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงวันที่หนึ่งกันยายน ทำให้ชื่อเสียงของไอ้ด่างคลองบางมุดเข้าไปเกาะกลุ่มสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนทั่วประเทศ ความโด่งดังของมันถึงขนาดมีคณะถ่ายทำภาพยนตร์เข้ามาถ่ายทำเป็นภาพยนตร์สารคดีเตรียมฉายทั่วโลก การไล่ล่าไอ้ด่างครั้งใหญ่จบลงด้วยความล้มเหลว ซึ่งหลายคนคาดว่าเป็นเพราะก่อนหน้านั้นมีการไล่ล่าอยู่หลายครั้ง รวมถึงช่วงนั้นระดับน้ำสูงขึ้น และมีน้ำเหนือไหลบ่า ทำให้น้ำเชี่ยวกราก จระเข้น้อยใหญ่ถูกรบกวนจึงย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น แต่หลังจากนั้นไม่นาน ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน บริเวณคลองเขาปลีบ เขตติดต่อระหว่างอำเภอหลังสวนกับอำเภอสวี ไอ้ด่างก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง โดยครั้งนี้มันคาบเอานายชวนพิมาย ชาวบ้านในคลองเขาปลีบ และดำหายไปในคลองนั่นเอง ทำให้ชาวบ้านในคลองเขาปีบ ไม่มีใครกล้าพายเรือในคลองนี้ และเรื่องของนายชวนทำให้ศิษย์เอกห้วนพิมาย กับศิษย์เอกจำนงพิมาย ญาติของนายชวน ซึ่งเป็นทหารประจำค่ายทหารบกชุมพร ไปรายงานกับผู้บังคับบัญชาขอลาและอนุญาตตามล่าจระเข้ยักษ์โดยใช้อาวุธ ซึ่งผู้บังคับบัญชามีคำสั่งอนุญาต ในการเดินทางครั้งนี้ นอกจากสิบเอกห้วนพิมาย และสิบเอกจำนงพิมายแล้ว ได้มีผู้ร่วมเดินทางไปปราบจระเข้ยักษ์อีกสี่คน คือร้อยโทลิขิต จันทโลไทย ร้อยโทมาโนชเข็นคำยา สิบเอกละออนาคจิตติ ขณะที่คณะล่าจระเข้ไปถึง ได้พบชาวบ้านประมาณหนึ่งร้อยกว่าคน พร้อมกับอาวุธ และฉมวก กำลังค้นหาจระเข้ยักษ์ และศพของนายชวน ซึ่งในที่สุดได้พบศพนายชวนอยู่ใต้รากไม้ริมตลิ่ง ถูกไอ้ด่างจระเข้ลากไปขัดไว้ และไม่มีทางที่จะดึงออกมาได้ ต้องใช้นักประดาน้ำลงไปใช้เชือกผูกศพ แล้วใช้คนจำนวนกว่า ยี่สิบ คนช่วยดึง จึงนำศพของนายชวนออกมาได้ ปรากฏว่าศพของนายชวนมีสภาพที่แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี จากแหล่งที่พบศพของนายชวนทำให้คณะที่ติดตามไล่ล่า รู้ว่ามันอยู่บริเวณนั้น สิบเอกห้วงได้ใช้ระเบิดลงไปในบริเวณที่เป็นแหล่งกบดานของไอ้ด่าง โดยระเบิดลูกที่สองทำให้ไอ้ด่างต้องออกจากที่หลบซ่อนใต้น้ำของมัน และรีบว่ายน้ำหนี แต่ก็ไปไหนไม่รอด เมื่อระเบิดลูกที่สามโดนขว้างเข้าใส่ เป็นการปิดฉากความโหดร้ายของจระเข้กินคน ไอ้ด่างคลองบางมุด สำหรับซากของไอ้ด่าง มีการถูกซื้อขายกันไปหลายครั้ง เพื่อนำไปแสดงโชว์ ซึ่งทุกครั้งก็ได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นจำนวนมาก โดยครั้งสุดท้ายถูกขายในราคา สองหมื่นสามพัน บาท ให้กับนายให้แซ่เซ็ง แม้วันเวลาจะผ่านมาเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว ตำนานความโหดร้ายของไอ้ด่างคลองบางมุด ก็ยังคงเป็นที่จดจำของคนไทยอีกหลายคน และในช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่มีไอ้ด่างตัวที่สามออกมาสร้างความสยดสยองให้กับคนไทย